วันนี้ก็ มีโอกาส ได้ เป็นตัวแทนท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่สอ พันธุโล ซึ่งท่านก็ได้มอบหมาย อะไรหลายอย่างตั้งแต่ได้นำ ท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่ลงไปสู่สังคม กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากนั้นมาท่านก็ได้ มอบบาตรมอบ อะไรไว้หลายหลายหลายอย่าง กับท่าน กับพระอาจารย์แจ๋ว ที่นำท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่ลงไปที่บ้านเรือนไทยลาดพร้าวตั้งแต่ครั้งแรก ซึ่ง จนกระทั่งหลวงปู่ท่านได้ตั้งเป็นโครงการสร้างหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ช่วยชาติ แล้วก็ช่วยสถานที่ต่างๆผู้ที่ นำพระหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์มาถวายหลวงปู่สอนั้น ก็เป็น ปู่ของอาจารย์
เป็นปู่
เป็นปู่ของท่านพระอาจารย์สนอง ที่ บ้านข้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี นะที่นำไปถวายท่านที่วัดอรัญญิกาวาสปี สองพัน ห้าร้อยแปด ซึ่งเป็นปีอาจารย์แจ๋วเกิดพอดีปี ศูนย์แปด เนื่องจากท่านพระอาจารย์สนองก็อยู่ในโครงการด้วยเริ่มใหม่ๆท่านอาจารย์สนองก็อยู่ในโครงการหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์แต่ท่านยังไม่ทันได้หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ในวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดี ที่ได้หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เป็นเนื้อ เนื้อพระธาตุจากถ้ำเศรษฐีที่เขาสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเนื้อ หินพระธาตุอย่างสวยงาม ที่ได้มาเรียกว่าอย่างเรียกว่าได้มาโดยง่าย หรือว่าท่านอยากจะมาเป็นมิ่งขวัญให้ลูกให้หลาน ก็เลยในวันนี้ได้ถือโอกาสนี้ มอบให้เป็น เป็น สิริมงคลแก่วัดดอนบ้านเทือนในโอกาสที่ได้สร้าง พระอุโบสถที่จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็จะมีการฉลองในปี ในปี
ปีหน้าหกเจ็ด
ปีหน้านะปีหน้า ฉะนั้นในวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้มอบท่านพระอาจารย์ขอ อำนาจบารมีของหลวงพ่อเจกษัตริย์อยู่ณสถานที่ต่างๆตลอดถึงบุญญาบารมีหลวงปู่สอขอจง มาสถิตอยู่ณสถานที่ เรียกว่าองค์พระแห่งนี้ให้มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันกับองค์ต้นแบบต้นฉบับต้นเดิม ใครไปกราบไปอธิษฐานไปสักการะอะไรต่างๆขอให้ประสบผลสำเร็จ ตามความประสงค์แล้วก็มี เรียกว่าได้รับ ความรู้สึกว่าหลวงปู่ท่านจะให้ มอบองค์นี้ให้ท่านพระอาจารย์สนองไว้ที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนต่อไปเพื่อความเป็นสิริมงคลขอมอบท่านพระอาจารย์สาธุ อ่าท่านอาจารย์มีได้ว่าสักหน่อย
อืม
อ่า
อืม อืม
จับพระเลยเมื่อกี้นี้
ตัดแล้วบ่อ่าตัดแล้ว
อืม
เอาเอาอีกคลิปให้อาจารย์ท่านได้พูดอะไรด้วย